อันดับแรกก็คือต้องปิดรูครับปิดโพรงตรงนี้ก่อน
ปิดไอ้ไอ้หลุมที่ว่าเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
ไม่ฉะนั้นแล้วดินก็จะไหลลงสถานีไหลลงกล่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับต้องหาวิธีอุดให้ได้นะครับไม่ว่าจากข้างนอกหรือข้างในก็แล้วแต่
มหาศาลเลยนะ ครับ อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับวิธีการความปลอดภัยอันนี้ต้องรีบทำทันทีครับ
อ่าอุดด้วยวิธีการอะไรก็ได้จะใช้ทรายจะใช้อิฐใช้หินอะไรได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับแล้วก็เป็นความโชคดี
ครับ
ที่บนสถานีเนี่ยเครื่องจักรสามารถเข้าได้เพราะกล่องเนี่ยไม่มีความแข็งแรง
อ๋อ
น่าจะใช้เครื่องจักรขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นการขนนะครับถุงขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับเพราะบางทีถุงเล็กก็มีข้อจำกัดมันอาจจะไหลเข้าในในในโพรงก็ได้
อืม บิ๊กแบ็กนี่เหรออาจารย์
อาจจะเป็นถุงอ่าใช่ครับอาจจะเป็นแบบบิ๊กแบ็กก็ได้
ครับ
นะครับหรือเครื่องฉีดพ่นทรายพ่นปูนซึ่งสามารถ
พ่นทรายพ่นปูนอืม
อยู่บนสถานีแล้วก็เอื้อมแขนลงมาทำงานได้
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานครับ
อ่าครับเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยก็ต้องพยายามกลบก่อนอันดับแรกเพื่อลดความชันของดินลงถูกไหมฮะอาจารย์
อ่าไม่ใช่ครับต้องปิดรูก่อนครับ
ปิดรูเลยเหรอฮะอาจารย์
ต้องปิดรูให้ได้ครับ
อ้าวแล้วข้างล่างมันยังรั่วอยู่หรือเปล่าครับ
เราไม่สามารถกลบได้ ก็รูตรงนั้นแหละครับคือรูรั่วเราต้องปิดรูรั่วตรงนั้นก่อนครับพี่โต้ง
แล้วจะปิดยังไงฮะอาจารย์
ก็ หลายวิธีครับ ก็ ถุงทราย
ถุงทรายอืม
นะครับ ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ถุงทรายขนาดเล็ก ถ้าเกิดพิจารณาใช้ถุงทรายขนาดใหญ่ขึ้นมันก็จะมีน้ำหนักถ่วงมากขึ้น
ครับ
มันก็จะไหลเข้าหา เข้าหาโพรงยากขึ้นดังนั้นอาจจะเป็นวิธีที่ดีมากขึ้นก็ได้แล้วจากนั้นก็ฉีดคอนกรีต เพื่อไม่ให้
คอนกรีต
ให้ถุงทรายขนาดใหญ่เนี่ยมันเคลื่อนตัวไปไหน
ครับ
นะครับ
แล้วมันจะอุดรูรั่วได้ใช่ไหมฮะ
อุดได้พอสมควรครับ
พอสมควรนี่ไงนี่ไงตรงนี้แหละอาจารย์อืม
ใช่ครับ การที่จะปิดสนิทนั้นปัจจุบันถือว่ายังทำได้ยากครับ